คำสั่งทีมก็คือเป็นหัวถูกไหมครับ พุงคืออะไรครับพุงคือกิจกรรมกิจกรรมอันไหนบ้างครับนี่ครับเห็นไหมครับกิจกรรมทีมเราจริงๆกันก็คือชุมชนนักปฏิบัติแต่ว่าในสไตล์ของเราเนี่ยถ้าเราบอกว่าชุมชนนักปฏิบัติเนี่ยคนจะงงครับ ถูกไหมครับชุมชนนักปฏิบัติบางคนถ้าไม่เคยผ่านด้าน KM จะงงเราเลยเปลี่ยนชุมชนนักปฏิบัติเป็นนี่ครับเป็นทีมระดมสมอง นะครับ brainstorm อันนี้ได้คำแนะนำจากท่านประธานประธานจัดการความรู้ของสำนักชลประทานที่ 17 นะครับ และในส่วนหางปลาก็จะเป็นคลังความรู้นะครับส่วนที่เราสำคัญที่บอกว่ามันจะเป็นตัวชี้วัดของเป้าหมายการจัดความรู้ก็คือ best practice แล้วก็นวัตกรรมนะครับเราเลยมีตรงนี้โดยเฉพาะเลย เพื่อเป็นตัวชี้วัดว่าสิ่งที่เราทำ COP นะครับมันเกิดนวัตกรรมเกิด best practice ขึ้นพอเกิดก็มาใส่ในนี้ครับนะครับมี Airware นะครับมีฐานข้อมูลมีวิพัฒน์มีข้าวชาวเขื่อนนะครับของพี่แวร์ก็มีหนึ่งงานนะครับเป็นโปรแกรมบริหารลูกจ้างชั่วคราวนะครับล่าสุดครับล่าสุดทุกท่านรู้ไหมครับอะไรที่จะไปใส่มีล่าสุดนะมีล่าสุด
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
ของผมเองครับ
นี่โอ้ย
นะครับ
ผมก็เลยเอาไปใส่
ผมเพิ่งได้รางวัลครับ KM Innovation 2014 รางวัลชมเชยนะครับโดยใช้การกระบวนการจัดการความรู้ในการพัฒนาองค์กรนะครับ นะเราก็เอาเนี่ยครับพวกการกำหนดเป้าหมายนะครับเป้าหมายของผมคือ ทีมมืออาชีพนะครับเพราะว่าสำนักออกแบบเป็นกลุ่มงานที่เกิดขึ้นใหม่นะครับตอนปี 49 เด็กๆที่เข้ามานะครับก็คือ ไม่รู้เรื่องด้านชลประทานเลยนะครับก็ต้องใช้การจัดการความรู้ในการทำ COP ในการที่สอนน้องโคชชิ่งนะครับแล้วก็มาสู่คลังความรู้เล็กๆของออกแบบนะครับอันนี้ไป present ให้ที่กรมฟังนะครับเห็นไหมครับเกิดทีมขึ้นมานะครับ นะ ผลสำเร็จก็คือจากการที่เราจัดการความรู้ใช่ไหมครับงานเมื่อก่อนนะครับของออกแบบนะครับสีเหลืองนี่เราส่งกรม 100% นะครับเราค่อยๆส่งน้อยลงเห็นไหมครับก็คือเราทำเองได้มากขึ้นก็คือสีฟ้า นะครับปีถัดๆไปเราทำเองได้มากขึ้นจนปี56นี้เราทำเองได้ 100% หมายถึงว่างานเราใช้กระบวนการเนี่ย4 ปีครับในการทำพวกนี้นะจัดการความรู้ COP อะไรพวกนี้นะครับเกิดคลังขึ้นมาเหมือนเกลียวความรู้ที่มันมากขึ้นมากขึ้นนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะทำออกแบบงานชลประทานขนาดเล็กได้ 100% นะครับเลยได้รางวัลชมเชยนี้ขึ้นมาก็คือว่าเป็น best practice ที่จะไปใส่นะครับก็อาจจะเป็นแบบว่าจุดเล็กๆนะครับในการทำงานนะครับนี่ก็ฝากทางพี่ๆทุกคนนะครับก็ลองดูไอเดียที่ผมนำเสนอก็ได้นะครับลอง COP ไปทำในงานดูนะครับมันก็จะเปิดเหมือนการยกระดับงานนะครับ นี่ได้รางวัลครับ เนี่ยไปเที่ยวไหนครับเนี่ยใครรู้บ้างครับ พี่วันไปเที่ยวไหนครับพี่วันไปเที่ยวไหนครับนี่
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ไม่รู้
เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่แน่เลย
พี่ใครพี่ใครครับเนี่ย
เชียงใหม่แน่เลย
นะครับ
เชียงใหม่
นี่ครับ
ยะลาแน่เลย
โอ้
อันนี้
ไปไกลแล้วนะ
แม่ฮ่องสอนดอกทุ่งบัวตอง
อะไรก็ไม่รู้นะครับคืออย่างนี้ครับ ผมมองนะครับถ้าเกิดว่าเราทำแล้วได้รางวัลมันเกิดแรงจูงใจครับซึ่งโมเดลนี้ผมก็อยากจะนำไปเสนอที่ประชุมของสำนักเหมือนกันบางทีสำนักเจ็ดทำไม่มีแรงจูงใจนะเสื้อสักตัวก็ไม่มีนะครับ ถูกไหมครับ แต่ว่าสุดท้ายครับอยู่ที่ใจนะครับพอเรารักกันแล้วนะครับยังไงเรานะฮะจะให้เขาทำอะไรก็ทำหมดถูกไหมคุณล้อ
ว้าว
ถูกไหมครับ
ดร.ดอยครับดร.ดอยครับคนที่ถ่ายรูปซ้ายมือที่คู่กับดร.ดอยน่ะถ้าทางไม่ได้ทำงานเลยนะไปถ่ายรูปอย่างเดียวอะ
ก็นี่ใครนะครับนี่คนนี้ใครนะครับ ครับสุดท้ายครับเนี่ยผมบอกว่า คือตอนนี้เราตั้งเราใช้กุเลาโมเดลเป็นตัวนำนะครับในการที่จะขับเคลื่อนการจัดการความรู้สำเร็จการใช้กุเลาโมเดลนะครับหมายถึงว่าทุกคนในองค์กรมองเห็นการจัดการความรู้ในภาพเดียวกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวปลาหัวปลาพุงปลาหางปลานะครับแล้วก็สามารถที่จะไปพัฒนาการจัดการรู้ของตัวเองหรือของโครงการของเขาได้นะครับ เดี๋ยวยังไง มีอะไรจะแชร์ก็ได้นะครับช่วงนี้นะครับพี่เป็นสีมีนะสักนิดนะครับ
เชิญครับขออนุญาตเสิร์ฟไมค์นะไมค์ลอยนะครับ เชิญครับ
ค่ะ อย่างที่ได้เห็นผลงานของสำนัก 17 มานะคะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สำนัก 15 เอามาเป็นแบบอย่างนะคะ อย่างใน Facebook ของน้องดอยเนี่ยก็มีอัปเดตข้อมูลในเรื่องการจัดการความรู้ที่เป็นแบบอย่างที่ดีมานำเสนออย่างต่อเนื่อง หลายสิ่งหลายอย่างสำนัก 17 ทำได้ดีกว่าสำนัก 15 ซึ่งได้แชมป์เป็นกิจกรรมก็มีเยอะมากมายรวมทั้งของสำนัก 14 ด้วย จากการเห็นพัฒนาการนะคะของ 17 ทุกอย่างก็ดีขึ้นหมดเลย เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆ ก็ขอชื่นชมค่ะ
เห็นไหม นี่แชมป์ชมนะแชมป์ชมเองเลยนะเห็นไหมครับมันมีสิ่งดีๆกันมีใครจะถามอะไรไหมครับแชร์ มีไหมครับ โอ้ถ้าทางพี่สยามอยากมีเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอ๊ะแต่ผมงงเลย ไอ้ผมก็อยู่กลุ่มสอง <laughs> จะพูดก่อน ลืมไปเลย ถามนิดนึงครับ ปี57นี้ท่านผู้อำนวยการสำนักก็จะเกษียณใช่ไหมฮะแล้วมีแผนที่จะเรื่อง CPO นี่ยังไง
อันนี้ก็เป็นข้อกังวลเราเหมือนกันนะครับเพราะว่ากว่าต้องถามแชมป์ดูกว่าเราจะต่อสู้ให้ CPO ยอมรับนะครับมันคงกลมกลืนมามากพอแล้ว นะครับ
โอ้ย
แต่ว่าผมว่านะครับผมว่าถ้าเรามีระบบที่ดีครับใครมาเขาต้องเอาต่ออยู่แล้วครับถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งมีคุณค่าเหมือนกุเลาโมเดลเราเลยครับ
รักเลยรักเลย รักแล้วรักเลย
ใช่ครับ
เชิญครับพี่วัดเชิญครับ
ผมจากสำนัก8นะครับปีที่แล้วสำนัก8ก็แชมป์นะครับ ที่ผมมาเห็นผมก็ทึ่งเหมือนกัน มีปัญหาอยู่อันนึงที่สำนัก8เจอมาแต่ปีที่แล้วบังเอิญว่าผู้บริหารท่านให้ความร่วมมือ อยากถามว่าเรื่องงบประมาณในการจัดต่างๆเนี่ยจัดสรรหาได้ยังไง
นี้ผมก็ไม่มีงบประมาณเหมือนกันครับแต่ว่าในการพอดีว่าก็บอกแล้วว่าสำนักเราเนียนในเรื่องงานครับเพราะสำนักงานเราจัดงานบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นในการจัดงานเนี่ยเราจะเอา KM เข้าไปแทรก เพราะเราไม่สามารถจะเอา KM มาจัดเดี่ยวได้ KM ต้องเป็นเหมือนต้องไปพึ่งเขาอย่าไว้ใช้อื่นนะครับต้องไปพึ่งกิจกรรมอื่นอย่างเช่นงานเกษียณเอา KM ไปจัดเลย ก็จะใช้อย่างนี้นะครับเพื่อแก้ปัญหาลดงบประมาณไม่งั้นถ้าเรามาแยกเดี่ยวใช่ไหมครับ มันก็ต้องงบประมาณก็ต้อง มาด้วยนะครับถ้ายังไงหน่องก็จัดมานะครับปีละแสน ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ
ตรงนี้ผมเห็นด้วยนะครับ อยากให้คุณหน่องช่วยเบียดเข้าไปในงบประมาณทีนี้ปัญหาก็คือว่าในตรงกิจกรรมเนี่ยเราจะเข้าไปแทรกได้สำนักก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันแต่สิ่งที่เราทำไม่ได้ก็คือเช่น KM Corner หรือว่าห้องสมุด KM หรือว่าอะไรอย่างที่ซึ่งอย่างเว็บ KM เนี่ยเราก็พยายามหาคนที่เก่งๆในสำนักนะครับทำฟรีก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขนาดจะเอาเสื้อตัวนึงยังยากเลยนะครับคณะทีมทำงานนี่คือต้องเสียสละทุกอย่าง นะครับเสื้อยืดตัวหนึ่งเนี่ย200 บาทนี่ยังโอ้โหขอแทบตายก็ยังไม่ได้นะครับ หาทางครับ
ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับที่ผมมาดูให้ภาพภูเก็ตนะครับผมอยากจะเอาภาพนี้ไปนำเสนอผู้บริหารเหมือนกันใช่ไหมครับคุณล็อกบางทีเราทำเนี่ยเราเหมือนที่บอก เราอยากได้เสื้อทีมมาแจกเด็กๆใช่ไหมครับเพื่อมีแรงใจ
ครับครูลองครับเขาจ้างมาครับเท่าไหร่ครับ กี่บาทครับ อ๋อเขามาเป็นทีมเขามาเป็นทีม
ครับสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้โอกาสผมได้มานำเสนอแนวคิดนะครับในเรื่องของกุเลาโมเดลนะครับคิดว่าปลาตัวน้อยนะครับยังไงก็จะ อดทนครับ จะไปถึงฝั่งฝันให้ได้นะครับให้เป็นองค์ให้สำนักงานเจ็ดเป็นองค์กรในการเรียนรู้ได้นะครับขอบคุณมากครับ